จ้า
ฉันเต็มใจช่วยอยู่แล้วจ้ะวันก่อนฉันเห็นหมาโดนกระทืบฉันยังช่วยเลยว่าแต่เธอ
โอ้ย
ขอบคุณครอบครัวอาขอบคุณพี่มาตอยด้วยนะครับ
หน้าพี่ไปโดนอะไรมาหรอฉันอยากรู้เหลือเกิน
ขอบคุณครอบครัวอานะคะ
ทุกที่มีความหมาย
ขอบคุณน้องๆนะจ๊ะ
จริงป่ะ
มีเหตุผล
พี่บอกฉันได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณพี่มาตอยนะคะ
จริงๆนะพี่
ขอบคุณพี่มาตอยขอบคุณแม่น้องนะครับ
เป็นนักเลงเก่า
พี่เป็นนักเลงเก่า
พี่นักเลงเก่า
ใช่จ้ะ
โอ้พี่โชคโชนเลยเหรอ
ขอบคุณแม่นะจ๊ะ
เต็มไปหมดที่เห็นใบหน้าทั้งหมดนี่แหละจ้ะ
แม่นะครับ
ตรงเนี้ย
ทำไมคณะเราต้องมีไอ้ถุงนี้มาอยู่ตลอดเลยอ่ะ
อะไร
เนี่ย
ถุงอะไร
คือไม่เข้าใจไอ้ถุงเนี่ยไอ้ถุงไอ้ปลาหมึกไอ้ถุงไก่ อะไรนะไก่ทอดหนังไก่อ่ะ
เออจริงๆมันเป็นสัญญาณบอก
ขอบคุณครอบครัว
ทุกอย่าง
ว่าคนดูพยายามจะบอกมึง
ขอบคุณแม่นะคะ
ว่า
ว่าเนี่ยลองกินที่อร่อยไหม
แล้วมันอร่อยไหมล่ะ
แล้วเขาต้องซื้อไปอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาต้องมาให้มึงอ่ะ
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยในรางวัลได้300ใช่ไหมล่ะจริงๆกูต้องได้เป็นตังค์400ไง
เออ เออ
แต่ทีนี้ไอ้ค่าไอ้นี่ก็100ไปแล้วอ่ะ
อ้าวก็ช่วยพ่อ
ไอ้นะออกของพ่อกูเหรอ
ของพ่อมึงดิ
อ๋อเหรอ
ถ้าเห็นเป็นห่ออย่างเงี้ย
เออ
หมู อะไรก็แล้วแต่เป็นถุงเงี้ยคือของพ่อมึง
อ๋อ
ถุงละ100 นะพี่
อ๋อ
นี่อย่าว่ามีแต่ที่โรงลิเกเลย
ที่ไหนมีอ่ะ
ที่วัดท่ากระร้องเต็มเลยนะ ไม่ฝากพระขาย
โอ้อนุโมทนาบุญถือว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน
ยังจะอนุโมทนาอีกเหรอ
แสดงว่าเงินต้องมาทำบุญกับวัด100เอาเข้าวัดสัก20 บาทก็ยังดีว่าโอ้
หยอดตู้
พระคุณพระมหาจำเริญพ่อแดงสดเอ้ย ให้เจริญเจริญนะพ่อนะ กูเป็นพระกูคงจะไปจำวัดที่อื่นนะไม่ค่อยอยู่ที่นั่น
ลุงเผือกเรื่องหาเงินเว้นไว้ก่อนดีกว่า
ทำไมวะ
ขอหาความรักก่อนได้ไหมอ่ะ
ตามใจมึง
ชอบเหลือเกินผู้หญิงคนนี้
คุณไหน
คนนี้ต้องพาเขาไปรักษา
ทำไมวะ
เขาเป็นปอดบวม
อีบ้า
ดูสิเขาแน่นอกซะเหลือเกิน
ไม่เกี่ยวหรอก
ผมยกออก
นี่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นผู้หญิงเขาเจ้าเนื้อ
อะไร เออ
ผู้หญิงคนนี้ไม่เท่าไหร่แต่คนนั้นน่าสนใจกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ผู้หญิงคนนั้นไม่ธรรมดา
พี่โดนแน่เลย
แม่คุณเอ้ย หามานานแล้วผู้หญิงที่อวบอันแบบเนี้ยโหแม่คุณเอ้ย มีทั้งเนื้อมีทั้งนม มีไข่ให้กูดูด้วย
ว้าย ไอ้เวรบ้าฉันว่าไข่ต้มกินกลางทาง
ไข่มึงไอเวน มาเถียงกู
พี่สู้ๆนะ
ฮะ
ขอบใจมากเลยนะ
กูดูเหี้ยอะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันมีชื่อว่าพิษเพลินจ้ะ
พี่เพลิน
พิษเพลิน
ชื่อคล้องกันเลย
ใช่จ้ะ เธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อพี่แผนครับ
มึงไม่มีพิษที่มึงแผลเฉย
ชื่อแผนครับ
และเธอชื่ออะไรจ๊ะ
แค่พาวเวอร์
ฮะ
แพมเพิร์ด
อ๋อชื่อแพมเพิร์ส
ใช่
และเธอชื่ออะไรจ๊ะ
พังพวย
ชื่อมึงสองคนไม่น่าอยู่ในหมู่บ้าน
ครอบครัวฉันพอพานจ้ะ
พอพานหมดเลย
ใช่จ้ะ
เอาเป็นว่าการช่วยเหลือครั้งนี้มันไม่ได้มีอะไรนอกไปจากว่าอยากจะช่วยผู้หญิงคนหนึ่งให้พ้นจากภัยอันตรายแต่สิ่งที่อยากได้ตอบแทนก็มีเพียงแค่หัวใจของผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าพี่เพลินหัวใจยังว่างพอที่จะให้พี่แผนเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวใจได้ไหมจ๊ะ
อย่าบอกนะว่าเที่ยวช่วยผู้หญิงคนอื่นแล้วก็จีบเขาแบบเนี้ย
ไม่เคยช่วยใครการช่วยเธอเนี่ยเปรียบเสมือนบุพเพสันนิวาสที่ทำให้มาเจอกันไม่คิดบ้างเหรอ
จริงหรือเปล่า
ถึงเธอผู้เป็น ดวงใจ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
สุขสวงในหัวใจคอยปอง
จริงอ่ะ
สี่ห้องใจ ของฉันคอยจ้อง เฝ้าแต่มองจ้องเธอทุกยาม
รักเธอจนเต็มดวงใจ
รักแล้วเหรอ
ตามเนื้อเพลง เธอจะไม่ รักฉันก็ตาม แต่ใจฉัน รักเธอจะหา อยากจะถามรักฉันหรือเปล่า
สักนิด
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 ไม่หยอกกันแรง
โปรดได้คิด
ชนไม้ชนมือ
เมตตาเถิดนา สาวเจ้า อย่าให้กระต่ายไม้จันความสวยนั้นเล่า
ทำไมล่ะ
พี่หลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา
รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเอาไว้เนื้อหิ้งบูชา จะรักเธอ ไม่มีรอยร้าว
ทิศเพิร์ด
สุดยอด
ปรารถนาแค่เพียงใจ
ทิศเพิร์ด
เธอ
พี่พร
ทิศเพิร์ดเดี๋ยวพ่อว่า
ก็ดูเขากอดฉันสิ
โอ้ยฉันห่วงตัวบ้างสิ
ปัดป้องมั้งสิ
ก็สะบัดแล้วอ่ะ
เหม็น
ว่าหนูเหม็น
เธอก็ระงับกลิ่นตัวเองบ้างสิ
ครั้งนี้ฉันมาเที่ยวเป็นครั้งแรกไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอผู้ชายที่หน้าตาหล่อขนาดนี้เนี่ย
ผมลิขิตให้เราได้มาเจอกัน
จริงหรือเปล่า หรือว่าเวรกรรม
สักนิด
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 โปรดได้คิด เมตตาเถิดนา สาวเจ้า อย่าให้กระต่ายไม้จันความสวยนั้นเล่า
จริงหรือเปล่า
พี่หลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา
รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเธอไว้ เนื้อหิ้งบูชา
จะรักเธอ ไม่มีลอยลา
จริงหรือเปล่า ปรารถนาแค่เพียงใจ เธอ
ประทานโทษโปรดเถิดหัวใจพี่เกิด รักคุณ
จริงหรือเปล่า
ขออิงแอบแนบชิดคุณ อย่าได้เครื่องคุณขัดขืน
ว่าอย่าเลยอย่าง มันน่าเกลียดขอเพียงอย่าเฉียดมาชิด มาร่วมความหวัง สร้างชีวิต ขอเพียงอย่าคิด คมคืน สัญญานะ
อย่า
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าจ้ะ
มามองอะไรเนี่ย
มองเห็นสร้อยเพชรเม็ดพราว ขอยืมสักคราว เดี๋ยวคืน
เจ้าแผนฉุดกระชากสร้อยเพชร หมายใจที่จะนำเงินไปอวดผู้เป็นน้อง
ไปก่อนไปก่อน